จดหมายข่าวประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ ห้า มีนาคม กศน.อำเภอภูซาง ได้ประสานงานให้มูลนิธิสว่างพะเยา เข้าฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า บริเวณอาคาร กศน.อำเภอภูซาง และบริเวณโดยรอบ เพื่อปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ กศน.อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา วันที่ สิบสี่ มีนาคม นางสาวศุภลักษณ์ เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอภูซาง มอบหมายให้นางกชวรรณ ทัพพันดี ครูอาสาสมัครพร้อมคณะ จัดโครงการอบรมส่งเสริมการเรียนรู้การบริหารจัดการขยะเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสามารถจัดการขยะนำมาออกแบบเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ณ กศน.อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา นางสาวศุภลักษณ์ เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอภูซาง มอบหมายให้นางกชวรรณ ทัพพันดี นายยงยุทธ กิ่งแก้ว และนางสาวรัตนาพร เปงสิริ ครูอาสาสมัคร กศน.อำเภอภูซาง จัดโครงการส่งเสริมพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ณ ศาลาอเนกประสงค์ กศน.ตำบลทุ่งกล้วย หมู่ สอง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม นางสาวศุภลักษณ์ เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอภูซาง มอบหมายให้นางเหมือนฝัน ยองเพชร และนายยงยุทธ กิ่งแก้ว นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กลุ่มสำนักงาน กศน.จังหวัดกลุ่มอิงดอย ณ ห้องประชุมสำนักงาน กศน.จังหวัดเชียงราย อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม นางสาวศุภลักษณ์ เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอภูซาง พร้อมด้วยคณะทีมงาน ร่วมให้กำลังใจพร้อมมอบขนมเครื่องดื่ม และกระเช้าผลิตภัณฑ์ของบ้านฮวก สนับสนุนให้กับทีม To be Number One ชุมชนบ้านฮวก ณ ศาลาอเนกประสงค์ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลภูซาง จังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นตัวแทนจังหวัดพะเยา เข้าร่วมการประกวดผลงานประเภทดีเด่น ชมรม To be Number One ในชุมชน ณ โรงแรม ดีเอ็มเพลส เชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม นางสาวสุภลักษณ์ เทียนเรืองนนท์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอภูซาง พร้อมคณะครู ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพเด็กเยาวชนและประชาชนด้านกีฬา เพื่อป้องกันยาเสพติด เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนใช้เวลาว่างด้านกีฬา ไม่พึ่งพายาเสพติด ณ โรงเรียนบ้านปงหลวง ตำบลสบบง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา